โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest เนาะอืม วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์ เอ่อ แบบนึง เช่นการ มาส่องศึกดวลของกลุ่ม ฮีโร่ศึกแบทเทิลกันนะครับ อืม มา เปิดประเดิมมาก็ <laughs> แหม่มาแค่ไม่กี่วิก็ ไอ้นี่เลยเนาะ อืม โอ้โห รถถัง บอลทองโต้กลับมาบ้าง ฟูบุกิได้ตายไป แล้วก็จักรพรรดิเด็กตามต่อ ไอ้เหี้ยเสียงเกมดังชิบหาย อะตอมิกของตรงข้าม ตีครั้งแล้วก็นายคาร์ดหวานซัดไป โกลเด้นบอลตาย ดีอย่างนี้ อืม บักดำโดดขึ้นฟ้า จักรพรรดิเด็กยัดอันติมา แต่บักดำก็ยังติดไม่ยอท้ออยู่ฮะ อืม โอเค คราวนี้ตายหมดก็เป็นทีมของแทงแรงๆที่ชนะไปนะครับ อืม เอาล่ะ คู่ต่อมาจะเป็นคู่ระหว่าง ยู ที อาร์ ยู ที เอ็กซ์ อาร์ เฮ้ย พ่อมึงอ่านที่อะไรไม่รู้ เป็นคู่ระหว่าง ยู ที ยู ที เอ็กซ์ ริมูรูกับ ทีมของทางด้านของ เชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะ อืม เปิดมาแล้วก็ โอ้ ทีมนี้ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะ อืม สองพี่น้องยืนคู่กัน อืมหืมปาดไป โกลเด้นบอลตามต่อ ปัง อืม จบ ตอนมิกโต้มาแต่ก็ไม่ส่งผลใดๆ บักดำกระโดดซ้ำ อืม ไปเลยจักรพรรดิเด็ก คนเนาะ เปิดไปก่อนหลังจากนั้นทีมก็ตีเพื่อตีไป แต่ก็ แต่ก็อะตอมิกปิดเกม อืม โอเค และเรามาดูด้านของทีม กันถ้าว่าใครจะเป็นผู้ได้ไปเข้ารอบชิงเนาะ โอ้โห สปีดมึงต่างกันมาก ปับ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  โอ้โห ตาย โดนรัวๆเลย ไม่มีจังหวะให้หยุดหายใจ โบ๊ะโอ้โห ไม่ อืมอืม โอ้โห บินขึ้นฟ้าลงมา จักรพรรดิเด็กของทีมริมูรุตีไปแต่ก็ไม่มีใครเป็นศพ ฟูบุกิซ้ำไปมีหนึ่งศพแล้วก็อืมฮาซึมากิก็ปิดเกมไป อืมแล้วก็มาดูทางด้านของฝั่ง นี้กันนะครับ อืม โอ้โหคิง ทีมตรงข้ามได้เปิดไปก่อน ขอตั้งชื่อทีมขอเรียกชื่อชื่อทีมนี้ว่าคิงนะครับ ให้ง่ายต่อการทำคลิป ใช้ใช้มุมเมงด้วย มุมเมงทั้งคู่เลย แปลกดีฮะ อืม ปัง โอ้โหโกลเด้นบอล ทำเกมสุดๆเลยโอ้โห พลิกเกมได้อย่างงดงามครับ ทีมปะของทีมปะคิง อาคาชิกิอืม ดู มาดูผลนะ อืม ว่า โอ้โหโอ้โห เล่นขนาดนี้ โอ้ติดโล่หมดเลย อืม โล่ไม่พอ เพลง ปอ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  โอ้โหหน้ากากหวานปิด อะตอมิกไปโอ้โห กำแมว อืมฮึ เพลง อืม มันอึดไม่พอทีมนี้เขาน่าจะรอซอมบี้แมน อืม อืมโอ้ตาย อืม เอาละอืมมา มาดูกันนะครับว่าป๋าคิงเขาชนะมาได้ยังไง อืม โอ้โหโดนเปิดก่อนอย่างนี้ โอ้โหโอ้โหโดนซ้ำอีก อืม โอ้โห แรงมาแรงกลับไม่โกงกัน อืมมูเมงติดไม่รอช้าแล้วก็บัฟไป เต็มที่ ยิงที ยิงทีหายเลย ยัดแค่มูเมงคอมโบดีจัด เอาละมา อืม รอบชิง มูเมงบัฟแรงเกิน อืมอืม อืม อืมแพท โอ้โหแพทนี้ วัด ไซลานี้วัดที่ วัดกันที่ความเร็ว คือ โอ้โห สลาย ยุทธภพนี้วัดที่ความเร็ว สลายเลยไม่ได้ออกคิวเลย อืม ซึ่งแชมป์ก็จะเป็น ยู ที อาร์ ริมูรุนะฮะ อืม แล้วมาดูของฝั่งปีศาจกันบ้างนะ ผมจะ ทำแค่ช่วงของ เอ่อ ช่วง พลัง ดวลทีมพลังแปดนะฮะ รอบแปดทีมเท่านั้นนะฮะ เพราะ ไม่งั้นคลิปมันจะนานเกิน เดี๋ยวเครื่องผมมันรับไม่ไหว มา คู่แรกกันไปเลย อืม <laughs> กบ
ゴーストタウンの化け物、いい響きじゃんか。
อืมฮึ อาชูล่าต่อยหมัด อาชูล่าอึด อาชูล่าทีม ไอเฮียน <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย ไอเฮียยู อือหืออาชูล่า หลับไปก่อนทีมของ ไอพีพีหลับไปซะแล้ว
響きじゃんか。
อืม โอ้โหยีน อืม อืม โอเค
ゴーストタウンの化け
อืม
いい響きじゃんか。
สต็อกไม่ได้ อุ๊บ
ゴーストタウンの化け物、
กางเกงพ่อกางเกงพ่อ
いい響きじゃんか。
โอ้โห โอ้โห อืม อืมก็พิบัติ
俺様の足のブレスで溶けてなくなるがいい。俺様の足のブレスで溶けてなくなるがいい。
แค่ข้อตัวอะไรยังไม่รู้เลย รู้แล้วคอตัวอะไร โอ้โห กินกดโลก ไม่คอยุง
俺様の足のブレスで溶けてなくなるがいい。俺様の足のブレスで溶けてなくなるがいい。逃がさない。逃がさな
อือหือ
い。逃がさない。逃がさな
โอ้โห อือหือ
い。
นี่ คุณพาโทรนน่าสนใจนะ อืมราชาทะเล นึกแบกเลยเอ้าแต่ไปตก ราชาทะเลลึกแบกไม่ไหว
ゴーストタウンの化け物、いい響きじゃんか。
俺様の足のブレスで溶けてなくなるがいい。地上人ども覚悟しろだば。
ป๊อป
地上人ども覚悟しろ
อืม
だば。
อืม สลาย อืมดวงสลาย อี แย่ข้างล่าง
ゴーストタウンの化け物、いい響きじゃんか。
俺様の足のブレスで溶けてなくなるがいい。地上人ども覚悟しろだば。逃がさな
เนี่ยต้องจัดก่อน อู้ อืมอืม
い。
ไป โอ้โหปัง ไม่ตาย อืม <laughs> อ๋อเจาะไม่เจาะแนวหลังไม่เข้า อืมเจาะไปแนวหลังไม่ได้ ไม่ก็โดน หมัด รัวไปปิดเกม โอ้ย อืมอืม โอเคมาดูของฝั่งนี้บ้าง อืม โอ้โห คอมโบ infinity เปิดก่อนอีกแล้ว
ゴーストタウンの化け物、
แปะ
いい響きじゃんか。
俺様の足のプレスで溶けてなくなる
อืม กัดแรงมาก ไม่มีพลังงานใช้ ขอทะเล ยุคเรื่องสองนี่มันสุดยอดจริงๆเลย โอ้โหสลาย คนก็แทบจะรู้กันแล้ว
ゴーストタウンの化け物、
โอ้คอมบุ อืม
いい響きじゃんか。
อาจารย์ยิปมันจะตาย
俺様の足のプレスで溶けてなくなるがいい。地上人ども覚悟しろだば。
อืม เนาะ
地上人ども覚悟しろ
อาจารย์ยิปมันสลาย
だば。
อืม อาจารย์ยิปมันไปแค่ หืม
ゴーストタウンの化け物、いい響きじゃんか。
เอาเอามาแล้วคังโจมา แปะแปะแปะ โอ้กัดเยอะมาก
地上人ども覚悟しろだば。
แล้วติดไหมแค่ตัวเดียว
地上人ども覚悟しろ
โอ้โห
だば。
แปะแปะ อืม
逃がさ
กะมันเอา โอ้โหด้วง อืมฮึ แปะ อืม โอ้โห ด้วงไปละ
ゴーストタウンの化け物、
ปัง
いい響きじゃんか。
逃がさ
เดี๋ยวอืมป่าเถื่อน เรียกป่าเถื่อน โอ้ โอ้โอ้ออกซิเจนไม่ไหว อืม อืม มา อืม
ゴーストタウンの化け物、
โอเค
いい響きじゃんか。
俺様の足のプレスで溶けてなくなるがいい。地上人ども、覚悟しろだば。
สลาย สลาย อืมฮึ ปัง ดวง ไป ไป
ゴーストタウンの化け物、
อืมปัง
いい響きじゃんか。
อืมฮึ กัดยกทีม
逃がさない。
ไม่ อืม ผลแพ้ชนะ อืม ไม่ ไม่ไหว
ゴーストタウンの化け物、いい響きじゃんか。
ไม่ไหวเลย
逃がさな
แย่
い。
โอ้โห โดนไปหกแสน อืม มา ต่อ อืม คู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วเนาะ
ゴーストタウンの化け物、いい響きじゃんか。ゴーストタウンの化け物、いい響きじゃんか。
อืม
地上人ども、覚悟しろだば。地上人ども、覚悟しろ
อืมฮึ
だば。
อืมฮึ อืม ใช้คอมพิวเตอร์จีนนั้นเกือบหมดเลย อืม ร่วงตายกันไวมาก โอ้โห
ゴーストタウンの化け物、
โอ้โหแทบจะรู้กันแล้วอ่ะ
いい響きじゃんか。
โอ้โห
逃がさな
โอ้โห
い。
ฆ่าไม่ได้ แย่ อำลา
ゴーストタウンの化け物、いい響きじゃんか。
ปังปังปัง โอ้โห จบไป เย้ ได้ผู้ชนะแล้ว อืม เป็นไงกับคลิปนี้บ้าง ดูหมดอะไรตายอยากในการทำคลิปดีเนาะ อืม